สวัสดีค่ะ นี่จะกินข้าวกับพริกกะปิ ไข่เจียว ลาบหมู ที่เยอรมัน <laughs> อืมพริกกะปิน่ากินไหมกับผักสลัดนี่ ข้าวนะ ลาบหมู พริกกะปิ อืม อืม อร่อยอ่ะ โอ้สะอึกอีกแล้ว น้ำ โอ้ย อืม กินไข่ ไข่เจียว อย่าใช้มือเด้อกินคนเดียว ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน กินไม่เรียบร้อย อร่อย พริกกะปิอร่อย น้องเขาตำให้กินเมื่อวาน กะปิเคยแท้ น้องเขาตำให้กินเมื่อวาน ไข่เจียว ต้องคู่กับพริกกะปิ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ